เฮ็ดหยังอีกลูกพี่
อ้าว สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับผมศักรินทร์ บักขามเปียกครับรายงานตัวสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับเนาะ
เฮ็ดหยังก่อนนี่คือมีบักขอกเขีย
สิอันอ้อมงัวเขียว
อ๋องัวเขียว
อ้อมงัวเขียว อืม
<laughs> อ้ออาหารโปรดอาหารหลัก
อาหาร ของมักครับแต่น้อยจนใหญ่นะ มักเป็นชีวิตจิตใจเลย <laughs> เมียนบักเขีย เมียนบักเขียพี่น้อง
กินแต่เนื้อแต่ปลาหลายก็บ่อยากเนาะ
อืม เมียนครับ
เปลี่ยนเมนู
อืม นี่ละเราก็ ล้างๆโคเล่โคเล่นี่ละ หอมกระเทียม ล้างออกเดี๋ยวผมไปเอาน้ำใส่กันจักบาด
เผาเด้เนาะ
อืม
หรือเอาไปต้มใส่น้ำปลาแดกมันวะ
แม่นผมนี่ต้มใส่น้ำปลาแดก
อืม
หอม
อืม เอามาตั้งไฟครับ
เหมือนเดิม ตำนัวเพชรสหรัฐของอ้ายเราแซ่บอีหลี บ่ให้โฆษณาดอกแต่ว่าเพิ่น ส่งมาให้กินแซ่บคือเก่าเทลงไป
อื้อ เจ้มจน
อันนี้ก็ใส่อืม อันนี้บ่ต้องรอเราใส่เลย บ่ต้องรอมันเดือดเราใส่เลย
ใส่เลยว่างั้น
เราล้างเรียบร้อยเราใส่เลย อืม ใส่ลงไปเลย อืม อืม ฝาหม้อปิด ประมาณโดนเติบพี่น้องไปกลับมาเมืองกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องโอ้ซ้ำนี่พอแล้วพอแล้วโอ้ ซ้ำนี่
อายหวนหวนเลย
พอแล้วพอแล้ว เราต้องปรุงไว้นะ
ปรุงไว้เลยใช่ไหม
เราต้องเอามาปรุงปรุงไว้
ปรุงไว้เนาะแล้วก็ค้าง
เราเอา อ่าหน่อไม้มาค้างนะ
มาค้าง
อืม ปิดไว้ให้ให้ไอความร้อนออกนะ
อืม
จากนั้นเราก็ มาทำอย่างอื่นรอครับ มีทำ เจียวเจียวกะปินะครับ เจียวกะปิ เราก็จะต้มหน่อไม้ทอดปลาทูแล้วก็ ทำเจียว
แต่ว่าปลาแดกนี่สุดยอดเลยเนาะหอมห่วยห่วยเลย
อืม อืม หอมห่วยห่วย อืม แล้วก็ตำน้ำพริกกะปินะฮะ อืม
ซองเบิ่งพี่น้องซองเบิ่ง
บักพริก
<laughs> จะซองแห้งที่เขาตา
ฟุ้งเข้าตาเลย นะ ไปติดตามชม กันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับดูคลิปก่อนใครนะครับ เข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งนะครับติดตามทุกคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องปองไปฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกกแต้สตูดิโอนะครับพี่น้อง อืมนั่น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 
เดี๋ยวมันจะฟุ้งเข้าตานะ
แห้งคอตาแล้วพี่น้องเอ้ย เจียวกะปิ ทำเอง อืม อืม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  ทำอันนี้สูตรผมเองนะ กะปิเราเป็นไง
เรือใบตัวนี้ตัวนี้
ใช่ละ
ข้างล่างเรือใบเรือใบ
ใช้เรือใบ
ตัวนั้นมันหอมโพด
ใช้เรือใบ
นั่นน่ะ แม่น
ตัวนี้ของแท้จาก สุราษฎร์
จักปี <laughs> ร้อยปี
นอน ก็มาฝากไว้ปีใหม่หัน
อ๋อ
ใช้กะปินะฮะ ตาสปีดโบ๊ท
ทำไมเขาไม่ทำตาเรือหางยาว
เขาแหงอยู่หัน
ทำไมต้องทำตาเรือใบด้วย
อะ
<laughs> ทำไมเขาไม่ทำตาเรือหางยาว
ให้
ทำไมต้องทำตาเรือใบด้วยกะปิ
ไม่ใช่เรือใบครับอันนี้เป็นเรือสปีดโบ๊ทที่นั่งกันสี่ห้าคน
สปีดโบ๊ท อืม <laughs> ตำตัวเขา <laughs> คือสีโบแมนน่ะล่ะ
นะครับตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับปกติใส่น้ำนะแต่ผมยังไม่ใส่
เดี๋ยวมันสีเดียดเข้าตานะ
อันนี้เป็นสูตร สูตรของ เชฟแดนมะขามเปียกเอง อะไรพี่โจ้ เขียนอยู่อยู่หันละ จากนั้นนะครับเราอาศัยนะครับ น้ำปลาร้าจากพี่เพชรนะครับที่ต้มคลุกเคล้าใส่น้อยนึงนะใส่หลาย อืม ให้มันนัวๆอืม
เยอะ หยดนิดอะไรมาก หยดมากเค็ม
อืม นะฮะ นี่อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ
เอ็งเอาไปแล้วเหรอ
บอสเหรอ
อยู่ในถังนี่
อืมแล้วใส่อีกหน่อยนึง อืม นี่ขาดไม่ได้
<laughs> ใส่ตำไหนมึง
เอาผู้ใดเห็นหูใหญ่แถวเอา โอ้ปาดหูใหญ่โพด
<laughs> โอ้ตาย ว่านไอ้สาธิตใส่ไอ้
อืม
หยังก็ได้ผัดเผ็ดปลาดุกจนได้หุบปากเรา เพิ่นเดลงซ่ามันจะเอาขึ้นนะสุรสก็ได้ลงไหลลง <laughs> จนได้บีบปากถุงไว้
เดี๋ยวผมหาเองผมเห็นอยู่ ใส่ถ้วยใส่ถ้วย นี่ แข็งว่ะ
เนี่ยแล้ว สำเร็จอีกหนึ่งอัน
แข็งสูงบักแข็ง นี่พี่น้องบักแข็งบักแข็งอืม
บื้อ
ตามนี้จังหน่อย เห็นบ่
ก็ได้ครับ
น้ำพริกปลาร้าโอ้น้ำพริก กะปิ เรือหางยาวโอ้เรือหางสั้นโอ้สปีดโบ๊ท
ตาสปีดโบ๊ท
ถึงแล้ว
เอาทางนั้นคือตกน้ำนะ
อืม ผู้เฒ่าที่เหรียญน้ำที่ซอยว่าย่านซอกบ่ แน่ ตำหน่อยๆเนาะตำ
ครับตำพอเจาะให้มันแตก
อืม เจาะเจาะเนาะตำแหง
พอแล้วครับ <laughs> อ๋อนี่หลายโพด
บรรยากาศเช้าๆนะครับนี่คือครัวกกแต้สตูดิโอนะครับ เฮ็ดกับข้าวกินเกิดว่าหันอาจารย์ห้องใส่กะหนึ่งข้าวเดียวไม่ไหมฮ้อนๆแล้วก็
ครับ
ทำกับข้าว
เฮ็ดกับข้าวต้องยกให้เราผู้เดียวเลย
แม่
แซ่บ เบิ่งจากชูรสบั่งหั้นก็น่าจะรู้นะ <laughs> แซ่บอีหลี
อันนี้สูตร สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้องนี่นะสูตรผมก็จะตำ เอาซิมอยู่ก่อน
อืม
แซ่บถึงใจ เอาน้ำร้อนมาใส่นิดนึงนะครับ เขาใส่บักนาวป่ะแต่ผมอีกใส่บักนาวอยู่เพิ่มความเปรี้ยว
บ่ใส่ผักเน่านำ
นิดนึง มันสีเสียบได้อาจารย์ เนี่ย
ให้มันให้มันหอมบักนาวบ่ครับ
เนี่ย
พี่น้องบ่ต้องสงสัยนะครับเป็นหยังคือเอาผ้างุ้มเขียง
อืม แมงวันมันตอม
แมงวันมันหลาย ก็เลยเอาผ้าชุบน้ำมางุ้มไว้ เป็นไงพี่ อ <laughs> ร่อยไหม น้ำน้ำขี้เป็ด
อืมเอาน้ำร้อนใส่นิดนึงฮะเดี๋ยวน้ำร้อนก่อน น้ำร้อนในกา คุณครูผมผม คุณครู
เกาะติดชีวิตเชฟนะครับ นี่
เอา
ใส่อีกแล้ว โอ้
โอ้ย
ยเนาะ
จะแมันไหวขนาด
เพื่อว่าได้ขนาดไทยอยู่ได้เนี่ย สมพอเด้อหอละชิบละเศร้าก็เบิดข้าวเดียว
อร่อยละอันนี้เป็นสูตรอีสานนะ
สูตรอีสานครับ
อร่อยละ
อย่าลืมนะครับ ถ้าจะให้อร่อยต้องผงชูรสสองรอบนะครับ
รอบเดียวก็พอ อ่ะ นี่ คุณไหว้น้ำภูเทาครับพี่น้องอ่ะมาต่อ ปกติดีเอาให้มันอันนี้ก่อนได้ไหม ให้มันประมาณ มาดน้ำ ดูดิฟงใส่ตา
แต่ว่าเราฟ้าวเนาะ เราก็เลยจะยั่วเลย
ยั่วเลย ยั่วใส่กันแซ่บอืม นี่ นี่ แนวมากแน่ คนมาเคลียร์ เสร็จแล้วฮะว่างไว้
เดี๋ยวครับผม
ยั่วจะเป็นคนไหน ยั่วแห้งว่าได้ มันฟุ้ง
ฟังเสียงเราเด้อพี่น้องอรรถรส
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ยั่วยั่วยั่ว ฟองงูเขียว ซุปงูเขียว ซุป เอ้าเอ้านี่ อืมบ้านปรุง แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย เหมือนเดิม
<laughs> บังไว้บังไว้
แม่โอ้ย ขาดไม่ได้ครับ บ่เผ็ดครับเท่ากับ
เออ <laughs> นึกว่าสิเอาพริกแห้งลงแล้วก็ตำ
เยอะหน่อยนึงครับพี่น้อง นี่นี่นี่เป็นได ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ
แซ่บบ่ครับ
สุดๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีครูออฟคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะอู้
หอบผ้าหอบฟอง
<laughs>
มาแลกเสียบน้ำค่ะ
ให้ใส่อีก ยังของเจ้าอีก
ไหนมึง เงียนบ่เนี่ย เงียน
เนียนอย่าออกเสียงผิด
อะ เงียนบักเขีย บ้านครัวเอิ่นเงียนบักเขียได้เนี่ย
เนียนคือกันครับ
ซิมมันเถอะค่ะ
ครับเราเอาชูรสลงบ่ทันได้ปรุงหยัง
อืม แซ่บละค่ะแซ่บของพอดีดี ต้ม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 อย่างนี้
อันนี้เป็นต้มหน่อไม้ครับ
ต้มหน่อไม้
ครับผม
เดี๋ยวครูฝากไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวสิมาซิมนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยนะคะ
ครับ
ออกคอนทองเลย ว้าว
อร่อยไหมครับ
ใส่ปลาทูเหรอ
ปลาทูไม่ใส่ครับ อืมเป็นผักสวนครัวนะครับ หอม
อืม นี่
อืม
มีมีอยู่ในสวนเราเบิดคุอันนะครับ
แมน พืชผักในถัง หั่นครับพี่น้องหั่น อืม คือ
เนาะซอยแบบเก่งเลย <laughs> แน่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 
จากนั้นนะครับ ใส่เลย ใส่ลงไป คลุกเคล้าพี่น้องใกล้ๆใกล้ๆ นี่ เป็นไง เกิดจาดบ่อาจารย์
สุดยอดเลยครับ จากนั้นเราทำอะไรต่อ เทลงไป
อืม นี่ ท่าทางก็เหลือกินแล้วพี่น้องเอ้ย
เสียงสุดโคกสถานโลกาอยู่นี่
เป็นจั่งใดอะ สุดยอด นี่ รายการต่อไปคือ ทอดปลาทู นี่ ปลาทู ปลาทูปลาทู เรียบร้อย เนี่ยดอกไม้ดอน ดอกไม้ดอน
เยี่ยม
อืม เป็นไง
เราทำกันแป๊บเดียวนะครับ
อ่า
อ่า
ไม่นาน
ก็ได้กินแล้ว
ประมาณยี่สิบนาทีได้สามอย่างสี่อย่าง ปลาทูก็ ปิดแก๊สนี
บึ้ม อ่ืม เหลืองอุ่ยหุย
เหลืองอุยหุย ครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเสด็จ เอาเลย นี่
ฝากความฟ้าศักรินมาประทานมาหากิน
เอา
ฝากความฟ้าศักรินเด้อ
<laughs> ทำอะไรพี่
ทำต้มต้มไม่เปื่อย
ต้มไปเปื่อยใช่ไหม
ต้มแบบว่าเฮ็ดอันนั้นนะ
น้ำยาข้าวปุ้นใช่ไหม หรือทำอะไร
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดก็ได้เป็นนี้เขามีปลาคอได้เฮ็ดปลาคอยังเฮ็ดเบิดแล้วบอก
ยัง
อุ้ยยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ครับ
เออนั่นแหละเฮ็ดน้ำยาตีนไก่ใช่นั้น
อ๋อ
ตีนไก่เขาต้มต่างหากเด้อต้มเสร็จจากพักนึงแล้ว
โอเค ครับ
เขาตักตีนไก่อ่ะมาแช่ใส่น้ำแข็งนอกน้ำแข็งแล้วมันจะเปื่อยโดยที่มันไม่ยุ่ยกระดูกมันที่บหลุดออกแล้วไปต้มมาอีกรอบนึง
มันจะยังเป็นตีนที่สวยงาม
แมนแมนแมน
จัดไป
โอเคผมไปเลือกแล้ว
นี่ ทีเด็ดทีเด็ด
อันเล็บครบ
นะพี่น้อง
ทำไมตอนเช้าเราไม่ค่อยอยากออกกล้องกันเลย
อยากได้แก้ว นี่ใช่ไหม อ่าแก้วที่มีรูปครูด้วยร้อยห้าสิบบาทเอา
นี่
ร้อยห้าสิบบาทเองครูสั่งก็เหตุ
เรียบร้อยพี่น้อง
ร้อยห้าสิบบาทเอา
กะ คือเก่านั่นล่ะเฮ็ดแล้วแล้วกะซ้ำนี่บ่อยากกินให้เมืองดอกย่านอยากนำ
นี่ อันนี้รูปนี้ได้จากเพจคุณครูคนสวยครูสวยครับ
อะ บ่หลายยายห่างครับเอาเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับทีมงานกกแต้สตูดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้
ผู้นอนไปเลยคือหิต่างหูครู
กราบลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ